เลยค่ะ เป็นไงคะทุกคนสนุกไหมคะ อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดแบบเราอยากพูดกับใคร แต่เราไม่กล้าพูดเราสามารถบอกเขาได้ว่า เธอเราอยากจับรักเลย นี่ค่ะ
ใช้เพลงนี้เป็นสื่อกลางใช่
ใช่ ถูกเราไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ โหสำหรับ unit นี้นะคะ ก็จะมีพวกเราทั้งหมด 7 คนค่ะ ขอแนะนำตัวจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ ทุกคนคะฮุ้งค่ะ
ค่ะ นิ้งนะคะ ลิลลี่ค่ะ ขมิ้นค่ะ บัวค่ะ นินนี่ค่ะ และสุดท้ายเพนนี่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ถ้างั้นไปรับชมเพลงต่อไปได้เลยค่ะ
เธอบอกให้รอ รอก่อนจะได้ไหม ฉันดีเกินไปอยากเก็บไว้เป็นเพื่อนกัน แต่ที่เธอทำมันทำให้ใจของฉันคิดเกินเพื่อนกันหัวใจมันเลยเปลี่ยนไป ทำดีแค่ไหน ก็ไม่ได้ใจคืนมาแค่คนนอกสายตา ไม่เห็นค่าเลยใช่ไหม No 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 ดีแค่ไหนไม่ใช่ก็ไม่รักใช่ไหมเธอ คงต้องยอมและเมื่อคิดถึงเธอแค่ครั้งเดียว ทุ่มเทให้เธอแค่ไหนและขอ always love you แอบรักเธอข้างเดียวได้แค่ไหนก็ไม่รัก ไม่สนเลย You got me spinning, my heart is beating. You got me spinning. เรื่องเมื่อคืนพูดกันไว้มันไม่ได้สำคัญจะเป็นเธอไม่ได้อยากเป็นมากกว่านั้น Still by your side ได้แค่หวัง Let's go ต้องชัดแค่ไหนถึงจะได้ควักใจเธอ ถ้าจะรักถ้าจะทักเธอจะรับเธอจะพัก You run my mind คิดว่าไม่ love แต่ก็ my heart beat beat like a double
การบอกให้รอ ฉันก็พอจะเข้าใจขอโอกาสได้ไหมเพียงเสียใจสักนิดเดียว
Na na na.
ดีแค่ไหนไม่ใช่ก็ไม่รักใช่ไหมเธอ คงต้องรอและมาคิดถึงเธอแค่ข้างเดียว ทุ่มเทให้เธอแค่ไหนรักของเรา is no อาจรักเธอแค่เดียวดีแค่ไหนก็ไม่รัก ไม่สนเลย
เย้